ภายในงานกัลยาณมิตรอรุณรัตน์ เหล็กกล้า และกัลยาณมิตรเสน่ห์ เพ็ญบุญ เป็นผู้แทนเปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้สวดมนต์ทำวัตรเช้า สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา จากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องสิ่งที่จะทำให้ทานมีผลมาก และทำให้เห็นผลทันตานั้น มีเทคนิคง่ายๆ คือ มีความบริสุทธิ์ทั้งสามอันประกอบด้วย ทานวัตถุบริสุทธิ์ ไม่ไปโกงกินใครมา ได้ทรัพย์ด้วยสัมมาอาชีพ เจตนาบริสุทธิ์ ก่อนให้ก็ดีใจ ขณะให้ก็ผ่องใส หลังให้แล้วก็ปลื้มใจ และบุคคลบริสุทธิ์ผู้ให้และผู้รับมีศีลอันงาม ทำได้แบบนี้ทานก็จะมีผลมาก ภาคสายตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาลและกองบุญต่างๆ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เป็นภาษาเยอรมันและภาษาไทย กลั่นใจให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยมีกัลยาณมิตรสายบัว เอลเบลิง และกัลยาณมิตรทองคูณ วาเกนบัก นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญวิหารทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณา วิทวา นำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรพัชรา สมิทธ นำกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี ด้านกัลยาณมิตรดวน โมครัตน์ นำและกัลยาณมิตรปาริตา โครเนอร์ นำกล่าวถวายกองบุญภัตตาหาร พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ